สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการเปิดงานวิจัยสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรวิเชียรลีลาวัชรามาอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับส้ม
วันนี้ค่ะจะเรียนถามอาจารย์นะคะ ว่าปัจจุบันเนี่ยมีสมุนไพรในท้องตลาดเนี่ยมากมายเลย โดยเฉพาะสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะ ในการดูแลสุขภาพนั่นก็คือเห็ดหลินจือแดงค่ะ
ครับ
แล้วเห็ดหลินจือค่ะในท้องตลาดเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าทั้งแบบต้มเองแบบแกรนูลเองอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับก็เนื่องจากว่าทุกวันนี้ผู้บริโภคหันมาให้ความสนใจในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยนิยมสมุนไพรเพราะว่ามันใช้กันมานานใช่ไหมเป็นเวลานานแล้วสมุนไพรเนี่ยไม่ว่าจะสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็หันกลับมาให้ความสำคัญกับธรรมชาติมากกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยนิยมพวกสมุนไพรกันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสมุนไพรแต่ก่อนเนี่ยเราก็ใช้วิธีต้ม
ค่ะ
ไม่ว่าจะไทยหรือจีนแล้วก็ใช้ระบบต้มเหมือนกันหมดเลย
อืม
ทีนี้การต้มเนี่ยมันมีปัญหานะครับเพราะว่ามันโดนความร้อนทำให้ตัวยาบางตัวที่สำคัญในสมุนไพรเนี่ยมันสูญหายไปด้วย
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับเพราะนั้นเราก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นแล้วใช่ไหมแล้วเรื่องอะไรเรายังจะมาต้มกันอยู่นะครับเพราะนั้นเราก็เลย
ค่ะ อืม
เอ่อนี่ไม่นิยมเรื่องการต้มเพราะว่าการต้มเนี่ยอย่างเช่นตัวเห็ดหลินจือแดงเองนะครับเรามาต้มเสร็จมันจะได้สารที่มีประโยชน์จริงๆเนี่ยแค่
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง มันไม่มากพอที่จะมาช่วยรักษาโรคของเราเองเนี่ยได้
อืม ค่ะ
อย่างทันท่วงทีนะ
ค่ะ
อาจจะต้องใช้เวลานานเพราะเพราะว่าต้องใช้โอ้โหไม่รู้ต้มกี่ครั้งถึงจะได้ตัวยาที่ครบกับความต้องการของอวัยวะที่เราสูญเสียไปอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยการนิยมก็การต้มเนี่ยก็อาจจะได้รับความนิยมน้อยลง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ
นะครับ
ืมแล้วอีกในรูปแบบหนึ่งอะค่ะก็คือในรูปแบบของแกรนูลอะค่ะมีจุดเด่นหรือว่าข้อดียังไงบ้างเห็นว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่แบบมีมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยอะค่ะอาจารย์
ครับ อืม ครับ ครับอันนี้ก็เทคโนโลยีก็อย่างที่บอกครับว่ามันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการทำเป็นแกนูซึ่งก่อนจะทำเป็นแกนูเนี่ยก็ต้องไปทำให้เป็นผงนะสกัดออกมาแล้วก็ทำให้แห้ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นผงแล้วก็อย่างเช่นกาแฟที่เราทานกันทุกวันนี้ก็บอกชงง่าย
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ละลายเร็วอะไรพวกนี้อันนี้ก็เหมือนกันของ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเห็ดหลินจือเนี่ยก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นก็คือเอามาทำเป็นแกรนูลด้วย
ค่ะ
เวลาพกพาเราจะทานก็สบาย เอาไปโรยลงไปในอาหารเลยก็ได้
อืม ค่ะ
ชงร้อนชงเย็นก็ทำได้นะครับ
อื ม
เพราะฉะนั้นการทำแกรนูลเนี่ยก็ทำให้ความสะดวกกับผู้บริโภค แล้วก็ได้ตัวยาที่สำคัญได้เร็วกว่าการไปต้ม
ค่ะ อืม เรียกว่าดูดซึมได้เร็วกว่านั่นเองนะคะ
ดูดซึมได้เร็วกว่านะครับ อันนี้ก็
อืมค่ะ
ทำให้ผู้บริโภคได้ตัวยาที่ต้องการเนี่ยได้มากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วย
ค่ะแล้วในการเลือกรับประทานเห็ดหลินจือในรูปแบบแกรนูลอะค่ะ
นะครับ
ยังเหมาะกับใครได้บ้างอีกคะอาจารย์
โอ้เหมาะกับโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องการกลืนนะครับเพราะว่าไม่สะดวกในการที่จะกลืนเป็นเม็ดเป็น
ค่ะ
ตัวแคปซูลหรือว่าเป็นเพราะนั้นก็ถ้าเป็นแกรนูลเนี่ยเราสามารถชง
อืม ค่ะ
ละลายน้ำทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะแล้วก็พกพาก็สะดวกเพราะเพราะมันเบามันแห้งแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นก็ทำให้ผู้ที่ต้องการอยากได้รับประทานเห็ดหลินจือแดงเนี่ยก็สะดวกเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ค่ะหรือว่ารวมไปถึงแบบผู้สูงอายุเองอย่างงี้ก็ได้ด้วยไหมคะอาจารย์
นะครับ อ่า ใช่ครับผู้สูงอายุอาจจะ ไม่ชอบอาจจะเอ๊ะไม่สะดวกถ้าจะพกเป็นเม็ดไฟแล้วก็กลืนก็ลำบากใช่ไหมเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุอาจจะพกพาพร้อมระหว่างเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางไปไกลๆหรืออย่างเงี้ยก็สามารถพกพาไปได้สะดวกด้วย
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อย่างบางท่านที่ไม่ชอบทานเป็นแคปซูลก็เลือกทานเป็นแกรนูลก็ได้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับครับ ครับ
โอ้โฮสุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับหลายๆท่านนะคะที่อยากหาสมุนไพรอย่างเช่นเห็ดหลินจือแดงในการเลือกรับประทานนะคะก็สามารถที่จะไปหาสมุนไพรในรูปแบบของแกรนูลกันได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการเปิดงานวิจัยสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ